ดวงท่านวันนี้นะคะ เราจะมาเช็คดวงการงานการเงินและความรักกับเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันนี้ดวงการงาน ของพวกเราจะเป็นอย่างไร โอเคค่ะ วันนี้การงานให้ระวังนะคะ ใครนะคะที่ตกงานนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าไปหางานที่ไหนระวังโดนหลอกโดนโกง ถ้าใครชวนไปทำงานที่ไหนก็ระมัดระวังคนที่เข้ามาชักชวนด้วย สำหรับใครที่มีงานประจำอยู่แล้ววันนี้นะคะ ให้มีสติในการทำงานนะคะ อย่าใจร้อนอย่าวู่วาม การงานวันนี้นะคะ อารมณ์หงุดหงิดนะคะ ระหว่างเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ มาดูการเงินวันนี้การเงินดีค่ะ วาจาเป็นทรัพย์นะคะ โอกาสดีๆเรื่องการเงิน คุณมีโอกาสหาเงินได้หลายทาง บางคนทำงานออนไลน์มีงานประจำอยู่แล้ว หางานเพิ่มงานเสริมนะคะ วาจานะคะทำงาน หาเงินด้วยวาจา วาจาเป็นทรัพย์ อันนี้การเงินดีนะคะ ส่วนความรักบ้างนะคะ วันนี้ ความรักวันนี้นะคะสำหรับคนโสดก่อนวันนี้ เพื่อนหรือญาติอาจจะติดต่อ คนให้นะคะ ไม่อยากให้คุณโสดแล้วนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ คุณเป็น คนที่มีความสุขนะคะ เป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นภรรยาที่ดี เป็นสามีที่ดีหรือนะคะ ช่วงนี้คุณอาจกำลังวางแผนการตั้งครรภ์นะคะ วางแผนการมีอนาคต มีคู่ที่ดีนะคะ ความรักวันนี้ดีค่ะนะคะสำหรับคนคุยนะคะ วันนี้คนคุยไม่พัฒนานะคะ อืดๆเอื่อยๆนะคะ มาดูเรื่องโชคลาภบ้าง วันนี้โชคลาภ สื่อนำโชค วันนี้ถือว่าคุณมีโชค 60% นะคะ สื่อนำโชคก็คือแม่เรานะคะ เบอร์โทรศัพท์ผู้หญิงสวยนะคะ หรือผู้หญิงนะคะ ลักษณะ อวบๆนะ จะให้โชคสำหรับใคร จะซื้อลอตเตอรี่วันนี้อย่าลืมอายุแม่หรือเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ เลขมงคลของคุณวันนี้ 15813 นะคะ เลขมงคลวันนี้นะคะ วิธีทำบุญเสริมดวงทำบุญด้วยการ ไหว้นะคะ ไหว้เทพเทวดาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรัก นะคะ แล้วก็นะคะ ทำดีกับแม่โอนตังให้แม่กอดแม่บอกรักแม่นะคะ ก็เป็นการเสริมดวงของคุณที่ง่ายที่สุดก็คือทำบุญกับแม่เราเนาะ นะคะทำบุญกับคนพิการทำบุญด้วยการบริจาคเสื้อผ้า ทำบุญด้วยการบริจาคให้ คน หูหนวกตาบอดวันนี้เป็นการเสริมดวง อีกทางหนึ่งนะคะ ส่วนสีนำโชคของคุณวันนี้สีส้ม สี ขาวนะคะ หรือสีดำก็ได้นะคะ หรือสีน้ำตาลเนาะนะคะ สุขภาพวันนี้ให้ระวังความเครียดนะคะ หัวเข่ามดลูกนะคะ ระบบ ช่องท้อง สายตา หัวเข่า ฝ่าเท้านะคะ แล้วก็ช่องท้องนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองด้วยไปหาหมอนะคะ อย่าซื้อยากินเอง ส่วนใครที่สำหรับสุภาพบุรุษนะคะ อาจจะเป็นระบบสืบพันธุ์ ต่อมลูกหมากเนาะสำหรับสุภาพบุรุษนะคะ ก็ดูแลกันไปโดยรวมนะคะ สุขภาพก็ยังโอเคอยู่นะคะ ทำบุญด้วยน้ำก็ได้นะคะคุณนะคะ วันนี้นะคะ เป็นการเสริมดวงนะคะ สีมงคลบอกไปแล้ววิธีเสริมดวงสุขภาพเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีแต่ให้ระวังอารมณ์ของเจ้าตัววันนี้อย่างหงุดหงิดอย่าโมโหง่ายนะคะทำอะไรให้มีสติอย่าวู่วามนะ โอกาสดีๆจะเข้ามาเรื่องการเงินนะคะ ส่วนความรักคนโสดมีโอกาสที่ญาติหรือเพื่อนจะติดต่อให้หรือถ้ามีอยู่แล้วนะคะ ความรักก็มีความสุขดีนะคะ ถือว่าโอเคความรักวันนี้จ้ะ